สวัสดีจ้า อ้าว วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเรื่องที่ดินกันหน่อยนะจ๊ะ ยายแบมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก แต่วันที่ 11 12 นี้เป็นการนัดสืบพยานฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยเนาะ ฝ่ายใดคือฝ่ายโจทก์ ฝั่งหมอลำสาวทางเลิงนกทาเป็นฝ่ายโจทก์ยื่นฟ้องเนาะ ยื่นฟ้องกำนันเนาะ เอาเป็น สามารถพูดชื่อเขาได้แหละ เพราะว่ามันเป็นข่าวที่ทุกคนก็ต้องจับตามองเนาะ มันเป็นคดีความกันมาเป็นปีแล้ว ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านได้เลิกรากันก็มาอยู่ขอนแก่น ก็ได้มีเรื่องมีอะไรกัน ก็จะขายจะอะไรก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวมาตั้งแต่นู่นแหละพี่น้อง สิกลับไปขายที่ก็ว่าขายบ่ได้ ฉันเป็นเจ้าของที่ ฉันก็ต้องยื่นฟ้องเธอ อิหยังซี้นั่นนะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าที่ตรงนั้นน่ะ ตามที่ข้อยติดตามมาก็คือมันเป็นที่มรดกของหมอลำสาว เพิ่นก็ตอนอยู่ประมาณช่วง 4-5 ปีนี่แหละ เพิ่นก็ได้ขายเนาะ เพิ่นก็ออกสื่อว่าเพิ่นขายเพื่อที่จะให้เป็นชื่อของคนอื่นเนาะ ตามที่โซเชียลเพิ่นเว้าให้เป็นชื่อของคนอื่นไว้ เพราะว่ามันจะบ่ได้มีปัญหากับญาติเนาะ ในการแบ่งอิหยังซี้นั่นนะ เป็นชื่อคุณแม่คุณยายน่ะ เพิ่นมอบให้แล้ว บัดนี้ก็เพิ่นก็ได้ไลฟ์สดออกสื่อว่าเพิ่นขายให้ธิติวุฒิวารุณแล้ว อันนี้เรื่องเบื้องลึกตื้นหนาบางข้อยก็บ่รู้ บัดนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันมาว่า ประมาณว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่ขาย ฉันก็ไม่ยอม ฉันก็ต้องยื่นฟ้องเธอว่ามันเป็นที่มรดกของฉัน ตามนี้แหละ ประมาณนี้ วันที่ 11 และก็ 12 11 นัดสืบพยานโจทก์ และ 12 นัดสืบพยานจำเลยเนาะ รอติดตาม ข้อยผู้หนึ่งนี่ล่ะพี่น้องก็สิรอติดตาม แต่เรื่องในบนขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยมันไม่สามารถออกมาเผยแพร่ได้นักเท่าไหร่หรอก มันเป็นการละเมิดอำนาจศาลเนาะ บางสิ่งบางอย่างเขาก็ไม่ได้ออกมาพูดให้เราฟังหมด ดังนั้น เราจะต้องเป็นผู้ฟังโดยความแบบประมาณว่าแบบถ้ารู้เยอะมากเกินไปมันก็อาจจะเป็นข่าวลือ อาจจะผิดเพี้ยน ดังนั้นเราต้องเสพข่าวอย่างมีสตินะทุกคน บางคนก็เชียร์ผู้นี้เชียร์ผู้นั้นเนาะ ข้อยก็บ่ได้เชียร์ ก็เชียร์นั่นแหละ แต่พูดถึงว่าเราแบบถ้าไปละเมิดเพิ่นมาก ถ้าอันเนี้ยมันก็เกิดการเรื่องราว ต้องฟ้องร้องกันต่อยาวยืดความยาวสาวความยืดไปเนาะ มันบ่จบ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้าน หรือเราก็เป็น FC ตัวเล็กๆ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ คือทุกอย่างก็อยากจะให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี ถ้าปรองดอง <laughs> คำว่าปรองดองมันคงไม่เกิดแล้วแหละ ก็ขอให้มันจบกันไปด้วยดีเนาะ ใครวางก่อนคนนั้นเบา คนนั้นชนะ ปล่อยวางเนาะ ทุกอย่างก็จะจบ ถึงเหมือนผู้ใหญ่บ้านออกมาพูดอะ ถึงจะมีผลว่าชนะหรือแพ้ มันอยู่ที่ใจเรา ใจเราปล่อยวาง ใจเราก็เป็นสุข หรือใจเรา ผู้ใดได้ไปโดยที่ไม่บริสุทธิ์ใจ หรือว่าได้ไปแบบคือจั่งลาวเว้าน่ะ ผู้ใดโกงไปมันก็บ่มีความสุข มันก็ร้อนก็รน ผู้ใดถึงจะไม่ได้อะไร แต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอยู่แบบนี้แล้ว ดังนั้นเราก็ปล่อยวาง วางกันบ้างนะจ๊ะ ขอฝากเป็นกำลังใจให้ อาจจะบอกว่าลำเอียงอีก ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอให้ปล่อยวางแล้วก็ขอให้ใจเป็นสุข ตอนนี้ลาวเป็นสุขแล้วล่ะพี่น้อง ข้อยเห็นลาวมีความสุข ข้อยก็ดีใจนำ เป็นสุขแล้ว ทุกอย่างมีความสุข โอเคทุกอย่างแล้วนะจ๊ะ กำลังใจนะ